เงินดิจิทัลล่าสุดเตรียม1สิ่งนี้ได้เงิน 10000 บาท ดูเลยคุณเตรียมแล้วหรือยัง สำหรับเงินดิจิทัลคนที่ผ่านคุณสมบัติตามที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังในแต่ละคลิปนะครับ เมื่อคุณผ่านคุณสมบัติแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปนะครับ เพื่อให้ได้เงิน 10000 บาท คือเตรียม 1 สิ่งที่ผมจะบอก คุณต่อจากนี้ในคลิปนี้นะครับ หากคุณเตรียมอะไรครบทุกอย่างแล้วคุณผ่านคุณสมบัติตามที่ผมได้บอกแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณผ่านคุณสมบัติแล้วหรือยังนะ เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ไปดูคลิปที่ผมทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ ว่าจะต้องผ่านอะไรบ้างถึงจะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทชัวร์ 100% หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้อ่ะเรามาดูสิ่งที่คุณต้องเตรียม1สิ่งครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมคือข้อเดียวเลยคือเตรียมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อรับเงิน ดิจิทัลก็คือแอปทางรัฐนะครับ ตรงนี้แอปทางรัฐหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ คือแอปทางรัฐแล้วต้องบอกทุกท่านว่าแอปเนี่ย มิจฉาชีพบางคนเขาจะปลอม ลิงก์ให้คุณไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือ การจะดาวน์โหลดแอปมีช่องทางเดียวเท่านั้น คือต้องดาวน์โหลดแอป ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็น Android ก็ใช้ Play Store iOS ก็ใช้ App Store ถ้าคุณเป็น โทรศัพท์รุ่นอื่นนะครับ เช่น Huawei อะไรพวกนี้ก็จะมี ดาวน์โหลดแอปของเขานะครับ คุณก็เข้าไปในส่วนของตรงนั้นได้เลย ต้องดาวน์โหลดจากทางการของทางแอปเท่านั้นนะ ไม่ดาวน์โหลดผ่านทางลิงก์ที่มีการส่งให้ผ่าน SMS หรืออะไรเงี้ย พวกนั้นคือมิจฉาชีพปลอมทั้งสิ้น ดังนั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมิจฉาชีพจะแฝงตัวมาตรงนี้ได้ ซึ่ง ดาวน์โหลดเสร็จคุณก็ต้องสมัครเพื่อเตรียมพร้อม รับ นะครับเงินในส่วนของดิจิทัลนะครับผ่านทางรัฐเนี่ย ซึ่งผมมีทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้ว สมัครยังไงให้สำเร็จ สมัครยังไงให้เตรียมพร้อมรับเงิน 10,000 บาท หลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้ครับ ผมจัดทำเอาไว้ให้แล้วนะ ก็ไปดู 2 ส่วนนะ ส่วนแรกคือคุณ ผ่านคุณสมบัติที่จะได้เงินดิจิทัลหรือเปล่า ถ้าผ่าน คุณมีแอปทางรัฐแล้วสมัครอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานหรือเปล่า ถ้าพร้อมก็คือไปทำตามหลังวิดีโอนี้ ถ้าคุณมีตามนี้นะครับ เตรียม 1 สิ่งนี้อย่างเรียบร้อย พอถึงช่วงเวลาที่เขาให้เงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลล่าสุด ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็คือไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 นะครับ ไตรมาสที่ 4 ก็คือ 3 เดือนสุดท้ายของปีก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ก็จะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเข้าแอปทางรัฐกันทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน หากมีการเปลี่ยนแปลงได้ใช้แอปอื่นอะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แต่ข้อมูลล่าสุดตอนนี้เป็นแบบนี้ อย่าลืมไปดูวิธีทำสมัครแอปทางรัฐหลังวิดีโอนี้ แล้วก็คุณผ่านหรือเปล่า ไปดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ